สิ้นสุดคำถามแล้วก็สิ้นสุดข้อสงสัยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เจ้าของหมายเลขเสื้อ หกสิบหก ตำแหน่งรองกัปตันทีมหงแดงลิเวอร์พูล อย่างเจ้าเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ ได้เดินออกมานะครับบอกลาสโมสรหงแดงลิเวอร์พูลของพวกเรา อย่างเป็นทางการสิ้นสุด ในฤดูกาลนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชม นั่นมันก็หมายความว่าในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ถึงฤดูกาล สองพันยี่สิบหก ภายใต้การคุมทัพของกุนซืออาร์เนอร์สล็อต จะไม่มีนักเตะ ที่ชื่อว่าเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ร่วมทีมอีกต่อไปแล้วนะครับท่านผู้ชม แน่นอนนะครับมันก็มีสองกระแสนะครับที่ท้าโถมเข้าใส่เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์นะครับแน่นอนเขาเป็นนักเตะที่ผมเชื่อว่า มีคนชอบเยอะมากๆนะครับและก็มีคนไม่ชอบใจด้วย character ของเขาก็เยอะอยู่พอสมควรนะครับกระแสหนึ่งเนี่ยฮะก็บอกว่าออกมาต่อว่าต่อขานเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์นะครับบอกว่าคุณเป็น Scouser ทำไมคุณถึงไม่มีความจงรักภักดีทำไมคุณทิ้งทิ้งสโมสรที่เคยปลุกปั้นเคยให้โอกาสคุณนะครับแล้วก็ไปหาอนาคตใหม่นะฮะที่สโมสรอื่นทำไมคุณทำแบบนี้อะไรประมาณนั้นนะครับและหลายคนก็ไม่พอใจนะครับท่านผู้ชมครับและอีกกระแสหนึ่งนะครับซึ่งแน่นอนนะฮะสิ่งที่เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์นะครับตั้งแต่อายุหกขวบจนถึงณปัจจุบันนะครับเขาก็ย่างเข้าอายุ ยี่สิบหก ปีแล้วสิ่งที่เขาทำให้หงแดงลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับแน่นอนนะครับการันตีด้วยถ้วยแชมป์ถึงหก trophy นะครับหลายคนก็ออกมาชื่นชมแล้วก็เข้าใจนะครับในสิ่งที่เทรนต์ทำนะฮะหลายคนก็ขอบคุณในสิ่งที่เทรนต์สร้างความสำเร็จนะครับที่ทุ่มเทเสียสละนะฮะกำลังแรงกายต่างๆนะครับพาหงแดงลิเวอร์พูลของพวกเราตลอดระยะเวลาที่เขาค้าแข้งที่สโมสรของพวกเราสวมเสื้อหงแดงลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับเขาก็ทำทุกๆสิ่งทุกๆอย่างนะครับพาหงแดงลิเวอร์พูลประสบความสำเร็จคว้าได้ถึงเก้าแชมป์ซึ่งแน่นอนหลายคนก็ขอบคุณในสิ่งที่เทรนต์ทำและก็เข้าใจนะครับว่าแน่นอนนะครับมันคือความท้าทายใหม่ของเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์นะครับแน่นอนเขาอยู่ตรงกับลิเวอร์พูลของพวกเราเนี่ยถึง ยี่สิบหก ปีแล้วนะครับมันก็ถึงเวลาที่เขาจะต้องก้าวเดินออกจากสโมสรหงแดงลิเวอร์พูลเพื่อไปสร้างเขียนประวัติศาสตร์หน้าใหม่นะฮะให้กับตัวของเขาเองมันก็ถึงเวลาแล้วนะครับมันคือเขาเรียกว่า อ่ามันคือวิถีของฟุตบอลนั่นเองนะครับท่านผู้ชมแน่นอนถ้าท่านผู้ชมเข้าใจตรงจุดนี้ว่า นี่คือวัฏจักรของชีวิตนะครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นใครก็ต้องพบเจอกับวัฏจักรนี้นะครับมีเกิดมีแก่มีเจ็บมีตายมีมาแล้วก็มีไปนะครับคนเก่าไปคนใหม่ก็ก้าวเข้ามาทดแทนนะครับแน่นอนถึงแม้ว่านักเตะใครจะไปใครจะมาก็แล้วแต่แต่สโมสรหงแดงลิเวอร์พูลของพวกเราก็ยังเป็นยังคงอยู่นะครับยังคงเป็นสโมสรที่พวกเรารักนะครับยังเป็นสโมสรที่ยืนตระหง่านนะครับท่านผู้ชมพวกเราก็เรียกว่ารวมใจนะครับนะเชียร์กันอย่างมุ่งมั่นและก็มีความขยันขันแข็งกันเป็นอย่างยิ่งนะครับท่านผู้ชมและสโมสรของพวกเราก็ถือว่าเป็นสโมสรที่สร้างความสุขสร้างความประทับใจให้กับแฟนบอลลิเวอร์พูลทั่วโลกอย่างไม่เสื่อมคลายนั่นเองนะฮะท่านผู้ชมอ่ะนะฮะมาดู ยี่สิบหก ปีที่เทรนต์อยู่กับสโมสรหงแดงลิเวอร์พูลนะครับนะณตอนนี้นะครับ เขายิงไปแล้ว ยี่สิบสาม ประตูนะครับท่านผู้ชมแล้วก็แอสซิสต์ไปเรียกได้ว่าเป็นเจ้าพ่อแอสซิสต์อย่างแท้จริงนะครับ เก้าสิบสอง ลูกนะฮะท่านผู้ชมถือว่าสุดยอดจริงๆนะฮะเขาเริ่มต้นกับลิเวอร์พูลตั้งแต่ หก ขวบนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ได้มีโอกาสลงสัมผัสเกมตัวจริงใน เอฟ เอ คัพรอบสี่นะครับในปี สองพันสิบหก นะครับที่เจอกับสเปอร์แล้วก็ลิเวอร์พูลของพวกเราก็เอาชนะสเปอร์มาได้ สอง ประตูต่อหนึ่งและลงในพรีเมียร์ลีกอย่างเป็นทางการนะครับในฤดูกาล สองพันสิบเจ็ด นะครับภายใต้การคุมทัพของเจอร์เก้นคล็อปนั่นเองนะฮะท่านผู้ชมแน่นอนนะครับผมเชื่อว่าหลายๆช่องก็คงจะวิเคราะห์ไปแล้วนะครับว่าทำไมถึงเทรนต์ถึงตัดสินใจที่จะ เดินจากสโมสรหงแดงลิเวอร์พูลของพวกเราไปแน่นอนนะครับจุดหนึ่งที่ผมมองว่าการจากไปของเจอร์เก้นคล็อปก็มีส่วนสำคัญมากๆนะครับท่านผู้ชมถ้าท่านผู้ชมจำได้วันที่เจอร์เก้นคล็อปอำลาสโมสรหงแดงลิเวอร์พูลในสนามแอนฟิลด์นะครับจะมีนักเตะอยู่สองคนที่ร้องไห้ออกมาชัดเจนมากๆก็คือมีกัปตันเวอร์จิลฟานไดค์แล้วก็น้องเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์เจอร์เก้นคล็อปนะครับคือสุดยอดกุนซือที่มอบโอกาสนะครับที่เห็นในความสามารถของเขาแล้วก็ผลักดันเขาลงเล่นเป็นตัวจริงนั่นเองนะครับซึ่งการจากไปของเจอร์เก้นคล็อปมันก็ส่งผลทางด้านจิตใจของเทรนต์อยู่พอสมควรแล้วมันก็บวกกับอีกหลายๆปัจจัยนะครับนะแน่นอนปัจจัยของเจอร์เก้นคล็อปเนี่ยผมมองว่า มันน่าจะเป็นปัจจัยที่มีความสำคัญทีเดียวนะครับเพราะว่าเจอร์เก้นคล็อปก็ตัดสินใจลาทีมไปเช่นเดียวกันถึงแม้กุนซืออาร์เนอร์สล็อตนะครับจะพาทีมประสบความสำเร็จแล้วก็มีความเก่งกาจมีความดีขนาดไหนนะฮะท่านผู้ชมผมก็เชื่อว่าแน่นอนนะครับด้วย ความผูกพันของนักเตะนะครับซึ่งแน่นอนผูกพันกับทางฝั่งของเจอร์เก้นคล็อปมากๆเลยนะฮะท่านผู้ชมถึงแม้ว่าอาร์เนอร์สล็อตจะเก่งจะดีอะไรขนาดไหนมันก็คงจะเทียบกันไม่ติดนะครับด้วยระยะเวลาที่ผ่านมานะฮะท่านผู้ชมนี่ก็คือประเด็นที่หนึ่งประเด็นที่สองเนี่ยท่านผู้ชมถึงแม้ว่าลิเวอร์พูลของพวกเราจะคว้าแชมป์ได้ในฤดูกาลนี้นะครับแต่ในฤดูกาลต่อไปเนี่ยจะเป็นฤดูกาลที่มีการถ่ายเทมีการสร้างทีมใหม่นะครับซึ่งนักเตะชุดเก่าที่เจอร์เก้นคล็อปนะครับได้สร้างไว้แน่นอนนะครับมันก็มีบางตัวนะครับมีบางตำแหน่งนะฮะที่ยังเล่นไม่เข้าระบบกับทางฝั่งของ แท็กติกของกุนซืออาร์เนอร์สล็อตนะครับท่านผู้ชมและมีบางคนนะครับที่อายุก็ เยอะเริ่มเยอะขึ้นนะครับแล้วก็ร่วงโรยนะครับสภาพร่างกายแล้วก็ทางฝั่งของฟอร์มการเล่นก็ drop ลงมาอย่างน่าใจหายนะครับซึ่งแน่นอนนะครับกุนซืออาร์เนอร์สล็อตก็จะถือโอกาสนะฮะในปีที่สองของเขานี่แหละนะฮะในการที่จะมีการปรับปรุงทีมครั้งยิ่งใหญ่นะครับเราจะได้เห็น ฝีมือของกุนซืออาร์เนอร์สล็อตแบบชัดๆแบบเต็มๆนะครับในฤดูกาลที่จะถึงนี้นะครับท่านผู้ชมฉะนั้นแล้วนะครับแท็กติกเราได้เห็นแล้วแน่นอนนะครับนักเตะที่จะเข้ากับแท็กติกของกุนซืออาร์เนอร์สล็อตแน่นอนเขาจะต้องเป็นคนเลือกเองกับมือนะฮะท่านผู้ชมเพื่อให้เข้ากับแท็กติกของกุนซืออาร์เนอร์สล็อตส่วนหนึ่งนะครับเทรนต์นะฮะก็ถือว่าเป็นนักเตะที่เก่งกาจเอาเรื่องเอาการทีเดียวโดยเฉพาะลูกเปิดลูกโด่งนะครับลูกนิ่งนะฮะท่านผู้ชมครับนะเรียกได้ว่าแม่นยำนะครับเหมือนจับวางแต่ ผมมองว่านะครับเทรนต์เนี่ยอาจจะไม่เหมาะนะครับกับทางฝั่งของแท็กติกของกุนซืออาร์เนอร์สล็อตนะฮะเพราะว่าทางฝั่งของกุนซืออาร์เนอร์สล็อตแกจะเน้นนะครับบอลค่อนข้างที่จะช้าลงมาหน่อยนะครับจังหวะหรือว่า rhythm ในการเล่นเนี่ยจะค่อนข้างช้าแล้วก็เน้นชัวร์เน้นการครองบอลฉะนั้นแล้วนะครับนะบอลยาวบอลโด่งเนี่ยเราจะอาจจะไม่ค่อยได้เห็นเลยนะครับในฤดูกาลต่อไปนะฮะซึ่งแน่นอนนะครับตรงจุดนี้เทรนต์อาจจะมองว่าเขาอาจจะ เขาเรียกว่าอาจจะไม่เข้ากับแท็กติกของกุนซืออาร์เนอร์สล็อตนะครับอาจจะทำให้แน่นอนละนะครับในการร่วมงานกันนะครับก็อาจจะมีความยากลำบากอยู่พอสมควรนะครับก็เลยตัดสินใจนะครับที่จะโบกมือลาลิเวอร์พูลนะครับลาไปแบบสวยงามนะครับเพราะว่าพาลิเวอร์พูลของพวกเราถลิงบัลลังก์แชมป์ในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับห้าปีนะครับสอง สองฤดูกาลนะครับท่านผู้ชมก็ถือว่าเป็นการ จากไปนะครับที่แบบสวยสดงดงามมากๆนะครับและแน่นอนนะครับวัยของเทรนต์เนี่ยคือวัย ยี่สิบหก ปีถือว่าเป็นวัยกำลัง peak จัดเลยนะฮะท่านผู้ชม แน่นอนเขาก็ค่อนข้างที่จะโหยหาความสำเร็จนะฮะแน่นอนเขามองว่าหงแดงลิเวอร์พูลจะเป็นช่วงที่กำลังผองถ่ายหรือว่ากำลังเปลี่ยนถ่ายนักเตะนะครับในฤดูกาลต่อไปนี้จะมีนักเตะหน้าใหม่นะครับมากหน้าหลายตาเดินเข้าสู่สโมสรหงแดงลิเวอร์พูลฉะนั้นแล้วกุนซืออาร์เนอร์สล็อตก็จะใช้เวลาในการที่จะเขาเรียกว่าสร้างนะครับเขาเรียกว่าปั้นนะฮะปลูกปั้นนักเตะพวกนี้กว่าที่จะ พวกเขานะฮะจะลงเล่นร่วมกันนะครับแล้วก็เรียกได้ว่ามีความมองตาแล้วก็รู้ใจกันเนี่ยก็คงต้องใช้เวลาแต่เทรนต์บอกว่า เขารอไม่ได้นะครับความสำเร็จของเขานะฮะเพราะว่าอายุเขาก็ย่างเข้า ยี่สิบหก แล้วนะครับท่านผู้ชมเขาไปทางฝั่งของเรอัลมาดริดเนี่ยถือว่าเป็นทีมในระดับยักษ์ใหญ่นะครับของโลกเลยก็ว่าได้มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จฉะนั้นแล้วเขาก็มองตรงจุดนี้ว่านะครับความท้าทายใหม่ของเขาเนี่ยนะฮะที่เรอัลมาดริดมันน่าจะเหมาะสมกับตัวเขาด้วยฐานะสถานะต่างๆนะครับด้วยอายุอานามด้วยนะครับท่านผู้ชมนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลนะครับใหญ่ๆนะครับที่ผมมองว่าเทรนต์เนี่ยตัดสินใจลาหงแดงลิเวอร์พูลของพวกเราไปในฤดูกาลนี้นะครับแล้วท่านผู้ชมที่รับชมอยู่ทางบ้านนะครับท่านผู้ชมเพื่อนๆที่รับชมทางบ้านมีความรู้สึกยังไงนะครับท่านผู้ชมชอบนะฮะหรือว่าเกลียดนะครับการจากไปของเทรนต์ก็คอมเมนต์มาร่วมพูดคุยกับทางโค้ชทวนลิเวอร์พูลกันได้เลยนะครับท่านผู้ชมครับสำหรับใน อี พี นี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราเจอกันใน อี พี ต่อไปกับโค้ชทวนลิเวอร์พูลสวัสดีครับ